เยอะแต่กูทำบุญมึงคงไม่กล้าใช้เดี๋ยวแม่ฟาดหลังแอนนะมึงอะกล้าไหม
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง The Moment ค่ะ
ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมา reaction MV เพลง
อย่านะคะของพี่ Pimrypie ค่ะ
ก็ไป react กันเลยเนาะว่าเป็นยังไงบ้างใน MV นี้นะคะอ่ะไป
ไปนี่ทำไม
ใส่มา
ก้ม
ใส่มาใส่เสลี่ยงมารับแม่เลย
เอ้ย
ใส่มา
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
ใส่มา
production ดีอ่ะ
เหมือนไอ้เนี่ยอะไรวะ
ด่ากันไป
นึกว่า
อุ้ยสวยอ่ะ
อย่างฉันไม่เคยคิด
เหมือนนางเงือกอ่ะ เออเนาะ
ให้ชูมือขึ้นฟ้าแค่เบอร์ไร
ก็มันหน้ามันโน
อุ้ยเลิศ
ไม่ชีวิตชีวาแก้วขึ้นมาชูแบงค์พันมาโปก
ไป ด่ามาได้ก็แรงๆนะคะแต่มีด่ากับนาอีโนจบ
อุ้ย
ไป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 
fierce มาก
ชอบอ่ะ
หนูเข้าใจใช่ไหมลูก
เดี๋ยวกูขำอะไรกัน
อุ้ยแม่เลิศอ่ะ
หนูเข้าใจใช่ไหมลูก
แรปพันพันเชิดเชิดผูผู
สาระแน่สิจ้ะพูด
ด่าด่าบ่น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 
อุ้ยเลิศอ่ะ
อย่างแม่ไหม
ปลูก
ไม่เยอะแต่กูทำบุญมึงคงไม่กล้าใช้เดี๋ยวแม่ฟาดหลังแอนนะมึงอะกล้าไหม
เงินในบัญชี
กูมี100 ล้านตั้งแต่25แล้วเห็นหน้ากูสวยอันแน่นอนตั้งแต่ที่ห้าด่ากันไปก็ไม่แค่นะคะคนอย่างฉันไม่เคยคิดโซโซเปรียบแบบกูให้ชูมือขึ้นฟ้าแค่เบอร์ไรก็มันหน้ามันโลแรงแบบฉันในชีวิตชีวาแก้วขึ้นมาชูแบงค์พันมาโชว์
เอ้ย
ได้ก็แรงนะคะแต่กูด่ากลับนะอีโด
เป็นท่าเต้นที่เผาผลาญร่างกายได้แบบทุกส่วนเขย่าแบบว่ามึงตลอดอะปับ
เฮ้ย
หนูเข้าใจใช่ไหมลูก อย่าได้
beat ดีเนาะ beat ดูกวนอ่ะกวน
หนูเข้าใจใช่ไหมลูกไม่มีใคร
อุ้ยแซ่บ
กูทุกตัวกูรอความเจ็บช้ำผ่านมาหมดแล้วคงไม่ต้องให้ใครมาบอกล้มลุกคลุกคลานมาจนกางเกงเปิดเก็บแรงกำลังใจให้ตัวมึงเองเถอะชีวิตกระทืบแต่กูไม่ตายความเจ็บนี่แหละที่สร้าง Pimrypie ด่ากันไปก็ไม่แค่นะคะคนอย่างฉันไม่เคยคิดโซโซ
ไป
เฟียสแบบกูให้ชูมือขึ้นฟ้าแค่เบอร์ไรก็
ชอบ
โนแรงแบบฉัน
มันเหมือนทุ่งลาเวนเดอร์ไง
เออ
แก้วขึ้นมาฉันเป็นพันมาโปด่ามาได้ก็แรงนะคะแต่กูด่ากลับนะอีโด
ไม่น่าเหมาะสมกับเดินในทุ่งลาเวนเดอร์ และเจ้าหญิงแห่งน่ะแห่งไงเนี่ย
เอ้ย
นางเงือก หนูเข้าใจใช่ไหมลูก
เฮ้ย production ดีมากอ่ะ production ดีมาก
อย่านะคะอย่านะคะ
มีไว้ถ่ายรูปเล่นไหม
MV ดีอ่ะ
เดี๋ยวเขาไปถ่ายรูปเล่น
อย่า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  นะคะอย่านะคะอย่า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 นะคะ คุณลูกค้าค่ะ
เอ้ย
อย่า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 นะคะ อย่านะคะ อย่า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 นะคะ คุณลูกค้าค่ะ แม่งโคตรเก่งเลยเหี้ยชอบตัวเองชิบหาย
เอ้ย
นี่อ่ะ
ทุกคนก็หลังจากที่เราเนาะได้ Reaction MV นะคะ
เออ
ของเพลงอย่านะคะไปแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยแม่ fierce แม่เลิศมากอะทุกอย่างคือแบบ
เลิศนะ
oh my god
ทุ่มสวยเนาะภาพสวย
ใช่คือชอบแบบ
สี
MV คือดีอะคือแบบอยากรู้เลยว่าแบบเอ้ยใครเป็นคนแบบว่าหาฉากแล้วก็คิดพล็อตอะไรอย่างเงี้ยคือแบบดีมากอะเออ
เออ เออทั้งหมด เอออยากถ่ายรูปเล่นเลย
ใช่แล้วก็เพลงคือดีคือชอบตรงนั้นแบบทำได้อย่างแม่มีลูกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เออแต่กูชอบว่าอะไรวะความเจ็บเนี่ยแหละที่สร้าง Pimrypie อะไรเงี้ยเออความเจ็บเนี่ยแหละที่สร้างกูขึ้นมาอะไรเงี้ยกูชอบแบบเออคน
เอ้ย เป็นแรงบันดาลใจเนาะ
ใช่คนแต่งก็คือมันเหมือนจะสร้างจากทุกอย่างแบบเออที่ Pimrypie ขึ้นมาเออก็เลยชอบเนาะแล้วก็ท่าเต้นที่เผาผลาญพลังงานทุกส่วนไปเลยจ้ะไปเหมือนเขย่าน้ำโค้ก
ที่เป็น Pimrypie เขย่า เขย่าไขมัน
เขย่าไขมันเขย่าขาอะไรเงี้ยเออมันดูเขย่าทุกส่วนเลยอะ
เขย่าไขมันต่อไป
<laughs> ก็น่าจะหมดไปหลายแคลอรี่อยู่นะจ๊ะถ้าแบบเต้นเพลงนี้บ่อยๆอะไรอย่างงี้นะแล้วถ้าถามเจนว่าชอบฉากไหนฉันชอบฉากที่เหมือนเป็นแบบพระแม่เลยเนี่ยอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์อะไรเงี้ยฉันว่าสวยดีเออเหมือนแบบตรงข้ามกับตัวแกอะตัวแกจะไม่เดินในทุ่งลาเวนเดอร์ไงเพราะว่าตัวแกจะผ่าซากใช่ไหมล่ะเออเนี่ยก็หยิบไปอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์ที่แบบ
เออใช่ อืม อ่า ใช่ เออเออ อืมอืม อืม
bye bye อะเออฉันชอบฉัน
ฉันนะชอบอยู่สองฉากฉากแรกคือเป็นฉากตอนแรกที่เหมือนเป็นนางเงือกอะที่แบบว่าใส่ปิดหน้าปิดตาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็นอนอยู่บนเตียงอะไรอย่างเงี้ยแล้วอยู่ก็ลุกขึ้นมาแล้วก็แบบเปิดทุกอย่างอะแล้วก็แบบกลายเป็นตัวฉันข้างในจริงๆอะไรเงี้ยก็คือเหมือนเขาอาจจะเปรียบอันนี้ในความรู้สึกของเจนนะเจนแค่รู้สึกว่าเหมือนเขาจะเปรียบเทียบว่าเออเนี่ยฉันแบบแต่งตัวเรียบร้อยแต่ว่าแบบมันอึดอัดอะจนสุดท้ายแล้วคือแบบต้องเปิดมาแล้วเนี่ยแหละคือฉันความเป็น Pimrypie ก็คือ
อืม เออ เออ mermaid เออ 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 เปิดออกมา ตัวโต ตัวตนของฉัน
ต้องแบบนี้เลยต้อง fierce fierce ไม่ว่าจะแต่งตัวไงฉันก็
เออ
fierce ได้อะไรอย่างเงี้ย
เออเออ ชอบ
กับอีกฉากหนึ่งที่ชอบก็คือเป็นเหมือนฉากที่อยู่ในห้องเรียนอะที่แบบว่ามันจะมีกระดานดำเขียนว่าอย่านะคะอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
แล้วก็สังเกตปะแบบว่าแบบคุณครูเขาจะตัดผมสั้นอะไรเงี้ยแล้วก็พวกนักเรียนที่เป็นแดนเซอร์ก็จะไว้ผมยาวอะไรอย่างเงี้ยเออก็เหมือนแบบว่าเออมันก็เป็นการคิดการแต่งตัวที่ดีอยู่ในระดับหนึ่งคือชอบอะชอบ
ชอบนะ เออ เออเพราะปกติเด็กต้องไว้ผมสั้นแล้วคุณครูต้องไว้ผมยาวอะไรอย่างนี้
เออใช่ ใช่อันนี้ก็คือเห็นแล้วก็รู้สึกแบบเอ้ยชอบชอบความคิดชอบ
เออ
create แล้วก็จริงๆอ่ะคืออยากจะบอกว่าชอบทุกฉากเพราะว่าแบบ production ดีอ่ะทุกอย่างดีอ่ะเออ
อ่า สวยเนาะ
สวยเขาจัดฉากดีแต่ก็แบบว่าอยากรู้ว่าใครเป็นคนทำเลยนะคือสวยมากอืม
แล้วก็ส่วนตัวชอบ Pimrypie เพราะว่า <coughs> เราอะอยากได้จิตวิญญาณ
อืม
Pimrypie อะมาอยู่ในจิตวิญญาณของตัวเองเหมือนกันเพราะรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่แคร์คนอื่นมากๆทุกอย่างแล้วก็รู้สึกว่าการแคร์ทุกอย่างบางทีมันจะทำให้เสียเวลาอะไรบางอย่างในชีวิตของตัวเองไปเออแต่บางคนที่มีจิตใจที่อยากจะแคร์คนหรือว่า
ใช่ใช่ อืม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 
support คนหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็ดีอยู่แล้วแต่หมายถึงว่าบางอย่างที่มันแคร์มากเกินไปมันก็เสียเวลาในตัวเองอะไรเงี้ย Pimrypie เป็นอีก
ก็คือแคร์แบบพอดี
เออถ้าเป็นพอดีอ่ะนั่นอ่ะคือดีอะไรเงี้ยไม่ใช่มากไปแล้วก็ไม่ใช่น้อยไปอะไรเงี้ย
อืม
Pimrypie เป็นตัวตนหนึ่งที่แบบว่าอยากพูดอะไรก็พูดอยากทำอะไรก็ทำอยากจะยังไงก็ยังไงพูดอะไรก็พูดเลยอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม อืม
คงคิดมาดีแล้วว่าเขาจะมาทางนี้แหละอะไรเงี้ยมันเส้นทางเขาอ่ะมันก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเราชอบในตัว
อืม อืม ใช่
Pimrypie แบบมากๆอะไรเงี้ย
อืม
เออซึ่งเขาก็ไม่ใช่ เขาก็พูดอยู่นะเขาไม่ใช่ตัวอย่างที่ดีแต่ก็หมายถึงแบบเราก็หยิบส่วนดีเขาอะมาใช้ได้อะไรเงี้ยแล้วก็ที่ Pimrypie มีทุกวันเนี้ยก็เพราะความเก่งความคิดความวางแผนของเขานั่นแหละทุกคนมีเวลาของตัวเองแล้วก็ทุกคนมี
เอออืมอืมอืม อืม
ความคิดแล้วก็มีคุณค่าของตัวเองเขาก็ทำของเขามาเนาะเราก็เลยชอบแล้วก็ติดตามตลอดไม่ใช่แค่เพลงอะไรเงี้ยทุกๆอย่างอะไรเนี้ยในช่อง
อืม อืม ใช่
Pimrypie หรือว่าตอนไลฟ์ขายของชอบมากๆอะไรอย่างงี้
อืม แล้วฉันก็รู้สึกแบบว่า Pimrypie อ่ะคือถ้าดูจาก production อะไรเงี้ยคือเหมือนแบบคล้ายๆกับคาร์ดิบีอ่ะคาร์ดิบีที่แบบของอเมริกาอะไรอย่างเงี้ยที่เขาแบบว่าจะชอบแรปแรปแบบ
อ่า อ่า
fierce fierce มันๆอะไรอย่างเงี้ยเออคือเปรียบเทียบได้เหมือนเขาเลยนะเออหมายถึงแบบ
อ่า อ่า
production หรืออะไรอย่างเงี้ยทำให้นึกถึงคุณคาร์ดิบีอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่า เออ
ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราชาว The Moment ด้วยนะคะ
โอเคก็มีอะไรก็คอมเมนต์มาใต้ล่างนะคะแล้วอยากดู MV เต็มหรืออะไรก็ไปปั่นวิวให้เขานะก็เดี๋ยวอยู่ด้านบนแล้วก็ด้านล่างแล้วก็ท้ายคลิปนะคะเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้โอเคพวกเราก็ไปกันก่อนแล้วบ๊ายบาย